สวัสดี FC ทุกคนแปลงที่อยู่ข้างหน้าก็คือแปลงมันสำปะหลังที่ใช้น้ำหยด แล้วก็มันเกิดการช็อกขึ้นมาตาย ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะได้นะทุกคนนะตอนแรกที่ผมเห็นนะ เห็นตอนแรกๆนะทุกคนมันก็จะเป็นมันสำปะหลังที่ขึ้นดีนี่แหละแต่บังเอิญว่าช่วงนั้นมันแล้งจัดแล้วเขาก็ เหมือนว่า เอายามาฉีดยาฆ่าหญ้านะ ก็มาฉีดพอมาฉีดปุ๊บ คือทุกคนมันแล้ง แล้วมันกำลังแบบ กำลังจะขึ้นกำลังจะพุ่งเงี้ย มันก็น่าจะโดนยาตายนะอันนี้ความคิดของผมนะเพราะว่าผมเห็นเขาฉีดอยู่ไม่รู้ว่าฉีดปุ๋ยหรือฉีดยานั่นแหละ มันก็เลยตายพอตายปุ๊บ ก็อย่างสภาพที่เห็นตายครึ่งแปลงได้ครึ่งแปลงขนาดใช้น้ำหยดนะเห็นหลายแปลงเลยที่ใช้น้ำหยดแล้วก็ตายนี่แหละครับทุกคนการทำเกษตรมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆส่วนมากทางนี้ก็จะใช้สารเคมีเนาะแล้วก็ใช้คนเสียบมันก็ใช้คน ฉีดยาใช้คน ยกล่องไถโอเคเหมือนกันบางคนทางภาคอีสานก็จะใช้ผานเจ็ดเลยยกล่องทีเดียวจบ ไถแปรยกล่องด้วยผานเจ็ดทีเดียวเลยบางที่ก็จะยกเป็นคู่ เหมือนทางแถบที่เห็นทางกาญจนบุรีทางสุพรรณบุรีนะเขาจะยกล่องคู่แฝด ทางเพื่อนผมที่อยู่แถวนครสวรรค์นะเขา ทำแบบว่า อะไรนะ ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้สารเคมีอะทุกคนคือปลูกมันก็ยกล่องธรรมดาแหละแต่แล้วยกล่องห่างกว่าปกติ แล้วก็ใช้รถ ทำรุ่นเอามันมีอยู่เจ้านึงนะแล้วก็ผมมีคนนึงแหละที่เป็นคนที่อยากทำแบบนั้นมากนะแต่ อะไรสนามรบของเราอะ สมรภูมิเหรอสมรภูมิของเราอะมันเป็นภูเขามันมีหิน ก็คือทางอื่นที่เป็นป่าที่เป็นไร่ที่เป็นอะไรอะพื้นดินที่เป็นดินทรายดินทรายปนดินอะไรเนี่ยแต่ของเราเป็นดินเหนียวปนหินไง มันไม่ค่อยมีดินร่วนของเราเป็นดินแดงๆดินภูเขาเนี่ย มันก็ทำยากนะทุกคนนะ ก็เลย ความคิดนั้นก็เลยล้มเหลวไปทุกคน มันทำไม่ได้ ผมซื้อรถตีดินมาเลยรถพรวนดินเนาะ ก็ทำแล้วมันก็ไม่ได้ทุกคน อ่ะแล้วก็ การเกษตรเมื่อกี้นี้ก็เห็นคน ไถ คนฉีดมัน ฉีดยามันแถวนี้เขาถึงจะเป็นที่ราบๆดินทรายดินร่วนอย่างดีนะเขาก็ไม่ได้ใช้รถเขาไม่ได้ใช้พวกทุ่นแรงนะทุกคน แถวนี้เขาไม่ใช่อย่างนั้นกันนะแต่ผมว่า มันเป็นการสิ้นเปลืองนะ ถ้าใช้รถอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการที่ทำงานคนเดียวได้ เหมือนความคิดที่ว่าผมซื้อรถเกี่ยวข้าวคันหนึ่งมานะทุกคนผมคิดว่า แม่ทำไม่ไหวแล้วเราอ่ะก็ต้องทำต่อใช่ปะแถวนี้ถ้าเขาไม่มีตังค์จ้างกันเขาก็จะเอาแรงกัน ก็จะไปไล่คนนู้นคนนู้นก็จะมาไล่เราอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นประมาณนั้น แล้วปรากฏว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่เอาแดดไง คือโอ้โหตากแดดไม่ได้แทบละลายเลยทุกคน ก็เลย ตัดสินใจซื้อรถเกี่ยวดีกว่า รถให้เขามาปลูกข้าวให้ใช้รถปลูกเอา ก็ซื้อรถเกี่ยวก็คือจบทีเดียวเลย ตอนแรกจะเอารถเกี่ยวแบบมัด แต่ก็คือมีความคิดที่ว่าเฮ้ยรถเกี่ยวแบบมัดอ่ะ มันก็ต้อง มัดแล้วมันก็ต้อง ใช้รถเข้ามาลูด แล้วรถมัดของเราอ่ะมันมัดยังไงล่ะทุกคน มันมัดแบบว่า <coughs> มัดแบบ เป็นเชือกปอนะทุกคนเนาะ เชือกฟางเชือกกระสอบอะ นั่นแหละ แล้วถ้าเข้าเครื่องรูดเขาอะมันก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วถูกปะเราก็เลยตัดสินใจซื้อรถ มาเลยพอดีมันเป็นรถรุ่นเก่าที่เขาขายอยู่นะทุกคนผมได้มาในราคา 30,000 บาท ก็พร้อมเกี่ยวพร้อมบดพร้อมอะไรทุกอย่างเลย โอเคก็สำเร็จลุล่วงไปแต่ปรากฏว่าทำได้แค่ปี2ปีปีที่แล้วก็ไม่ได้ทำนะปีนี้ก็เหมือนว่าน่าจะไม่ได้ทำอีกแล้วมั้ง แต่มันตอบโจทย์ได้มากเลยนะทุกคนประหยัดเวลาประหยัดอะไรได้เลยอย่างของคนอื่นที่แถวนี้ก็ต้องรอรูดเนาะเกี่ยวเสร็จตากแห้งตากแห้งรอเก็บรอเก็บ รอรูด รอรูดก็ต้องรอคิวอีกรอคิวรูดคนเดียวไม่พอต้องหาคนมาช่วยรูดหลายๆคนนะ การเกษตรมันไม่ใช่ทำง่ายๆนะแต่ถ้ามีเครื่องมือนะมันก็จะง่ายนะ แล้วก็พูดถึงเรื่องยางพาราทุกคนยางพาราก็คือ ขอโทษนะครับที่ต้องมาอัดคลิปบนรถเนาะ เราก็พูดไปตามองถนนไปเนาะเราก็ไม่ได้ว่าจะแบบวอกแวก ก็คือ <coughs> ก็คือเห็นยางพาราที่เขาทำกันน่ะทำไมเขาบอกว่ายางพารามัน ราคาถูกราคาตกต่ำเข้าใจนะว่าภาคใต้อะเขาได้กิโลละ100กิโลละ70-80เงี้ยโอเคตอนนั้นเขาได้โอเคเขาเห็นเม็ดเงินเขารู้จริงเนาะ แต่พอราคามันเหลือแค่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะโลละ20 บาทโลละ15 บาทเงี้ย หรือว่า3 โล 100อย่างที่เขาว่านะ3 โล 100อันนี้โลถ้าโลละ15 บาทมันไม่ใช่3 โล 100นะทุกคนใช่ปะ มันก็มากกว่า3 โล 100อ่ะ ใช่ปะ เออ ซื้อผม ทำ ผมได้ราคายางพารา โลละ15 บาทนะมากที่สุดก็32นะเมื่อก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้เหลือ20 บาท ล่าสุดก็น่าจะอยู่29นะมีคนเขาบอกมาว่ายางพาราโลละ29 บาท แล้วก็ปรากฏว่า <coughs> เราก็ยังไม่ได้เปิดหน้ายางนะเราไปขายของอยู่ ก็เห็นคลิปบางคลิปเขาเอายางพารามาเททิ้งอ่ะ เทถนนอ่ะ ผมอยากให้เขาคิด ว่า เงินมันเป็นเงินคือเหมือนกันจะได้มากได้น้อยมันก็คือเงินไงทุกคน แต่ก็อย่างว่าเนาะก็ คนที่ไม่มีมากกว่าเรามันก็มีอ่ะ แต่ก็อย่างว่าแหละคนเรามันก็แบบว่าอยากได้มากเนาะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีอ่ะ คือ สมมุติว่าเคย ทำได้ ปีละ โลละต่อปีก็โลละ 80 90 100 อะไรเงี้ยเนาะ แต่ตอนเนี้ยมันมาอยู่ที่โลละ 15 บาท โลละ 20 บาทเงี้ย คือเกษตรกรที่เคยได้ขนาดนั้นนะมันอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้เพราะว่า อ้าวอาจจะต้องซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรเงี้ยซื้อของหรู ให้อยู่สบายอย่างเงี้ยค่าครองชีพมันก็เริ่มสูงขึ้นเพราะว่ามีปะล่ะขนาดเรา ได้เล็กๆน้อยๆเราโอ้โหอยากได้นั่นอยากได้นี่นะแต่เราไม่มีโอกาสได้หรอกทุกคน เพราะว่าล่าสุดก็เคยตกลงกับเมียแล้วว่า เรามีเมียแล้วนะทุกคน <laughs> ก็ถามว่านี่เธอมาอยู่กับเราไหม เขาก็ไม่มานะทุกคนเขาก็ไม่มาเพราะอะไรรู้ไหม อันนี้ต้องจะเป็นการพูดให้ฟังนะเขาไม่มาถามว่าทำไมไม่มา ก็ เขาไม่มา ตอนแรกมาคิดว่ามาต่อไปถามเมื่อวานนี้อ่ะไม่มาแล้ว ตอนเนี้ยทุกคนราคาน้ำยางพาราที่สอบถามเพื่อนมาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะแต่ไม่ได้สอบถามราคาทางร้านนะทางร้านมันก็เหลี่ยมเหมือนกันแหละว่าไม่รู้ว่า เราจะยังไงนะ มันก็ไม่รู้ว่าเราเคยขายไม่เคยขายมันก็ให้ราคาได้เพราะว่าเราเป็นหน้าใหม่ใช่ไหมล่ะ แล้วปรากฏว่า เพื่อนบอกว่า โลละ68 บาทน้ำยางสด ไปถามคนรู้จักแถวบ้านเขาขายไปรอบนึงแล้ว ขี้ยางโลละ29 บาท โอ้ก็ถือว่า ดีเลยนะปีเนี้ย ที่เคยขายไปก็โลละ20 23เนาะแพงสุดแล้วโอ้โหดีใจมากไปขายกับเพื่อนนะโล23 บาท ได้มาทีหนึ่ง 8,000 โอ้ยดีใจดีใจมากเลย แล้วคิดดูว่าตอนเนี้ยมันมากกว่า23อ่ะมันขึ้นมาอีก 5 บาท โหถ้าขายน้ำยางนี่ ผมขายได้วันละ31 กิโลนะผมน้ำยางสดที่เขาตีให้อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาส่วนไหนมาคิดนะ ทุกคน ก็เลยเฮ้ยมึงคิดยังไงให้กูวะถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าเฮ้ย ราคาน้ำยางอ่ะ ราคาน้ำยางเปอร์เซ็นต์ยางอ่ะเฮ้ยของมันอ่ะ จะลด ขายทีนึงอ่ะถ้าน้ำยางถ้าเปอร์เซ็นต์ยางจะลดอ่ะต้องอาทิตย์หนึ่งนะ อาทิตย์หนึ่งมันถึงจะลดนะ แต่ยางพาราของเราอ่ะ เปอร์เซ็นต์อ่ะมันลดทุกวันนะ จากวันแรกได้32 31 30 29 28อ่ะพอผมรู้ว่าถ้าขายไปแล้วมันลดอ่ะ ผมก็เลยไม่ขายดีกว่า ผมคิดอย่างนั้นนะ ก็เลยไม่ขายเลย แต่ว่ามันก็ได้ดีนะทุกคน วันละ 1,000 บาท ก็ยังไงอะ ผมคิดว่าถ้าไปขายให้ร้านอื่นอะ มันน่าจะได้มากกว่านี้นะ เพราะว่าร้านที่เนี่ยมันเหมือนว่าเราเป็นหน้าใหม่ด้วยไง เราก็ไม่รู้ว่าเขาให้เรายังไง เราไม่เคยขายมาก่อนนะทุกคนเนาะ ประมาณนั้นแหละทุกคน <coughs> เขาเนี่ย ก็เมื่อกี้มีรถมา เห็นไหมทุกคน มีกล้องอยู่เมื่อกี้นี้เนาะ ตกใจเลย ขับรถกันไปทั่วหมดอะทุกคน ที่เนี่ย จริงๆ นะ ถ้าเราไม่มีสตินะ ขับรถที่เนี่ย ชนดะหมดอะ คือใครจะนึกจะเลี้ยว จะเลี้ยวก็เลี้ยว จะไปยังไงก็ไป คือไม่รู้ว่าเขาซื้อใบขับขี่มาหรือเปล่า ทุกคนนะ ก็ตกลงแล้ว สรุปแล้วเรื่องยางพาราของเรา เราก็ได้ทำคนเดียวอีกอยู่ดีนะ ตอนนี้ที่มาช่วยงานเขาก็เพราะว่ามันพนักงานเขาไม่มีนะทุกคนนะ ก็เลยมาช่วยๆ กัน เราคิดว่าช่วยๆ กันนะ มีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกัน แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่คิดอย่างเราหรอก ผลประโยชน์อะเป็นหลักเนาะ ถูกไหม ก็เลยคิดว่าเราจะคิดยังไงก็ช่างเขา แต่เราคิดอย่างนี้ รถเราก็ต้องจอดตรงนี้ โอเคครับทุกคน ตอนนี้มาเอาข้าวหมา แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ราคายางขนาดนี้ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วครับคน